อุปกรณ์ที่มีในชุดตรวจ Third Generation เอช ไอ วี Test ได้แก่ หนึ่ง แผ่นชุดทดสอบบรรจุอยู่ในซอง SD BIOLINE Third Generation เอช ไอ วี Test สอง น้ำยาบัฟเฟอร์ สาม แผ่นแอลกอฮอล์ สี่ เข็มเจาะเลือดปลายนิ้วแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ห้า สำลีแห้ง หก หลอดพลาสติกดูดสารหรือปิเปต เจ็ด พลาสเตอร์ปิดแผล วิธีทำการทดสอบ หนึ่ง ฉีกซองและนำตลับทดสอบออกมาวางบนพื้นเรียบและแห้งสนิท เน้นย้ำว่าควรทำการทดสอบทันทีหลังนำตลับทดสอบออกจากซองบรรจุ และไม่ควรใช้ชุดทดสอบที่หมดอายุแล้ว สอง บิดปลอกเข็มไปมาและดึงปลอกเข็มออก สาม เลือกนิ้วที่ต้องการเจาะเก็บตัวอย่างเลือด โดยปกติแล้วมักเป็นนิ้วกลางหรือนิ้วนางข้างที่ไม่ถนัด สี่ ทำความสะอาดปลายนิ้วที่จะเจาะด้วยแผ่นแอลกอฮอล์แล้วรอให้แห้ง ห้า ใช้นิ้วมืออีกข้าง บีบปลายนิ้วที่จะเจาะให้เต่งเพื่อให้มีเลือดคั่งอยู่บริเวณปลายนิ้วให้ได้มากที่สุด หก ใช้มือข้างที่ถนัดจับเข็ม โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางประคองเข็ม เจ็ด นำเข็มเข้าแนบบริเวณปลายนิ้วให้แน่นสนิท แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกดเข็มลงจนได้ยินเสียงคลิก จึงนำเข็มออก เน้นย้ำว่าเข็มสามารถกดใช้งานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แปด ใช้สำลีแห้งเช็ดเลือดหยดแรกออก เก้า นวดเบาๆเพื่อไล่เลือดมาบริเวณปลายนิ้วให้เป็นหยด จากนั้นนำหลอดพลาสติกดูดเลือด มาดูดเลือดบริเวณปลายนิ้ว ไปหยดในตลับทดสอบ ในจุดดังที่แสดงในวิดีโอ ประมาณ สองถึงสาม หยด สิบ นำหลอดพลาสติกอีกหลอดที่ยังไม่ได้ใช้งาน ดูดน้ำยาทดสอบหรือบัฟเฟอร์ หยดในตลับทดสอบในจุดเดียวกับที่หยดเลือด ประมาณ สี่ หยด สิบเอ็ด ปิดแผลด้วยพลาสเตอร์ สิบสอง จับเวลา ยี่สิบ นาที เมื่อครบกำหนดให้อ่านผลทดสอบทันที เมื่ออ่านผลเรียบร้อยแล้ว ให้ทิ้งวัสดุทั้งหมดลงในขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว ปิดฝาขวดให้สนิท และทิ้งในถังขยะติดเชื้อหรือถังขยะอันตราย ในกรณีที่ไม่มีถังขยะติดเชื้อหรือถังขยะอันตราย ให้เทแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ท่วมอุปกรณ์ทั้งหมด ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นเทแอลกอฮอล์ออกทั้งหมด และปิดฝาขวดให้สนิท หลังจากนั้นสามารถทิ้งในถังขยะปกติได้